สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยจะมารีวิวมีดสไลด์ผักผลไม้อเนกประสงค์กันค่ะ จะมีแบบแผ่นเรียบแล้วก็แบบเส้นค่ะ สามารถสไลด์ได้หลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเผือกมันฟักทอง กล้วย มะม่วง ตะไคร้ แล้วก็ข่าขิงค่ะ แบบนี้จะเป็นแบบแผ่นเรียบนะคะ ข้างล่างตัวนี้คือน็อตไว้สำหรับปรับความหนาความบางของวัตถุดิบที่เราจะนำมาสไลด์ค่ะ ส่วนไม้ตรงข้ามกับใบมีดนะคะ จะเป็นตัวที่ปรับความหนาความบางเช่นกันค่ะ ถ้าเราอยากได้แผ่นที่บางให้ดันไม้ขึ้น ถ้าเราอยากได้แผ่นที่หนาให้ดันไม้ลงค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นอุปกรณ์ safety ของเรานะคะ ก็คือถุงมือผ้าค่ะ ใบมีดของเราทำจากแผ่นสแตนเลสอย่างดีนะคะ มีความคมไม่ต้องรับใบมีดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสไลด์มันเทศกันเลยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะปรับที่ความหนาก่อนค่ะ ตัวนี้คือถ้านำไปทอดหนาไปนะคะ เดี๋ยวเราจะปรับให้แผ่นมันของเราเนี่ยมีความบางมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยดันไม้ฝั่งตรงข้ามกับมีดขึ้นมา แล้วก็ขันน็อตให้แน่นค่ะ อันนี้คือปุ้ยจะปรับให้บางกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ โอเค แบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ อันนี้ก็คือเราจะมาทำมันทอดได้เลยนะคะ แผ่นกำลังสวยค่ะ ต่อไปจะเป็นฟักทองนะคะ ฟักทองเราสามารถสไลด์โดยที่ไม่ต้องปอกเปลือกได้เลยนะคะ เพราะว่าใบมีดของเราคมมากค่ะ ฟักทองเราก็นำมาสไลด์เป็นแผ่นบางที่เราต้องการนะคะ ก็สามารถนำไปทอดขายแบบฟักทองทอดกรอบได้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นกล้วยนะคะ อันนี้คือปุ้ยจะสไลด์แบบกล้วยยาวนะคะ ไม่ว่าจะทำเป็นกล้วยอบเนย หรือว่ากล้วยฉาบน้ำตาล หรือจะเป็นกล้วยฉาบเค็มก็ได้ค่ะ ตัวนี้เป็นกล้วยดิบนะคะ แล้วก็อันนี้คือกล้วยกลมค่ะ เราสามารถดีไซน์ได้เลยนะคะว่าเราต้องการจะทำเป็นกล้วยเหรียญทอง หรือว่าจะทำเป็นกล้วยยาวนะคะ สามารถสไลด์ได้ทั้งกล้วยดิบและกล้วยสุกค่ะ ถ้ากล้วยสุกก็จะนำไปทำเป็นกล้วยเบรกแตกนะคะ ความหนาของกล้วยประมาณนี้ก็จะพอดีค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นมะม่วงนะคะ ถ้าใครทำมะม่วงน้ำปลาหวานขายนะคะ ก็สามารถใช้เครื่องสไลด์ตัวนี้ได้เช่นกันค่ะ เราสามารถปรับความหนาได้ตามที่เราต้องการเลย ตัวนี้เป็นตะไคร้ค่ะ ใครที่ทำเป็นยำขายแล้วต้องใช้ตะไคร้ซอยแบบนี้นะคะ ก็จะสะดวกรวดเร็วค่ะ หรือว่าใครที่ทำน้ำพริกแกงขายนะคะ แล้วต้องนำตะไคร้มาซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ก็จะสะดวกรวดเร็วมากๆเลยค่ะ นอกจากตะไคร้แล้วยังสไลด์ขิงข่าได้ด้วยนะคะ ต่อไปจะเป็นเครื่องสไลด์แบบเส้นนะคะ อันนี้คือขนาด 5 มิลค่ะ ที่ปุ้ยสไลด์อยู่คือกล้วยดิบนะคะ เราสามารถนำมาสไลด์เป็นกล้วยเส้นได้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นมะม่วงนะคะ ใครที่ขายยำมะม่วงสามารถที่จะนำมีดสไลด์ตัวนี้ไปสไลด์ขายยำมะม่วงได้เลยนะคะ ชิ้นที่ได้ออกมาเหมือนเราสับเลยค่ะ แล้วก็ประหยัดเวลารวดเร็วมากๆเลยค่ะ มะละกอก็สไลด์ได้เช่นกันนะคะ เหมือนเราสับเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นมันเทศแครอทนะคะ สามารถนำมาทำเป็นมันทอดกรอบแบบเส้นนะคะ หรือจะทำเป็นรสเค็มรสหวานก็ได้เช่นกันค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นขนาด 3.5 มิลนะคะ สามารถที่จะทำเป็นกล้วยเส้นทอด เผือกเส้นทอด หรือว่ามันเส้นทอดก็ได้ค่ะ เส้นก็จะออกมาเรียวสวยแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือมะม่วงค่ะ เราก็สามารถเลือกขนาดได้เลยนะคะ ว่าเราอยากได้เส้นเล็กหรือว่าเส้นใหญ่ค่ะ ถ้าใครกำลังมองหาอาชีพเสริมอยู่นะคะ อยากจะทำเผือกทอดมันทอดขายเป็นแบรนด์ของตัวเองนะคะ ก็แนะนำมีดสไลด์ตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่าใบมีดของเราเนี่ยคมมากเลยนะคะ จะช่วยประหยัดเวลาไปได้เยอะเลย ถ้าใครสนใจอยากสอบถามนะคะ ก็โทรมาที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าจอได้เลยนะคะ หรือว่าจะทักมาสอบถามไลน์ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะทิ้งลิงก์ line ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม วันนี้ปุ้ยขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ